บริษัท LABOTANIC Organic Beauty จำกัด โรงงานผลิตครีมธรรมชาติออร์แกนิกปลอดเคมี ก่อตั้งโดยเภสัชกรจินตนาอู่เงิน ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ การประกวด Miss Grand เชียงใหม่ ปี 2017 2021 2022 และ 2023 และเป็นหนึ่งในคณะกรรมการตัดสิน ผู้เข้าประกวด Miss Grand เชียงใหม่ LABOTANIC Organic Beauty เราตั้งใจคิดค้นและพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพราะผลิตภัณฑ์และสารเคมีที่มนุษย์ใช้ จะส่งผลกระทบต่อมนุษย์ในระยะยาว และสารเคมียังทำให้ประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ที่ดีนั้นลดลง เราทราบถึงผลกระทบทางลบจากการใช้สารเคมีเป็นส่วนผสม จึงเกิดแรงบันดาลใจในการศึกษาส่วนผสมที่มาจากสมุนไพรธรรมชาติ LABOTANIC Organic Beauty ผ่านการตรวจประเมินจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุข และได้เซ็นสัญญาทำ ISO 22716 และ GMP อาเซียน เราดูแลและใส่ใจในขั้นตอนการผลิต เพื่อได้มาตรฐานผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด เพื่อเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้าที่ไว้ใจเราที่สุด เพราะเราห่วงใยผู้บริโภค เราจึงมีแรงบันดาลใจในการศึกษาเภสัชกรรมไทย เพื่อศึกษาสมุนไพรให้ลึกซึ้ง และนำมาประยุกต์ผลิตเป็นเครื่องสำอางธรรมชาติ ปราศจากเคมี ด้วยการคัดสรรวัตถุดิบออร์แกนิก เพื่อดูแลและฟื้นฟูผิวที่อ่อนล้าจากสารเคมี ให้กลับคืนสู่สภาพดี ดั่งธรรมชาติได้สร้างสรรค์ไว้แต่แรกเริ่ม LABOTANIC Organic Beauty จึงได้เริ่มคิดและออกแบบพื้นที่สวนดอกไม้นานาชนิด เพื่อใช้ในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ จากสวนออร์แกนิกของเราเอง เพื่อสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติที่มีคุณภาพและมาตรฐานเพื่อผู้บริโภคของเรา เนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 และปัญหามลพิษจากฝุ่น PM 2.5 เราได้เล็งเห็นถึงปัญหาการขาดแคลนของหน้ากากที่มีคุณภาพ เราจึงเริ่มออกแบบและผลิตหน้ากากขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค หน้ากากแลโบทานิกผลิตจากผ้าทอเส้นใยนวัตกรรม จึงมอบคุณสมบัติความงามให้ผู้สวมใส่ ผลิตภัณฑ์ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดทำให้หน้ามีเลือดฝาด ฝ้าจางลง แผลสิวหายไว หลุมสิวตื้นขึ้น กัน UVA 99.7% กัน UVB 100% มีค่า UPF 50+ เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย กัน PM 2.5 แอนตี้แบคทีเรีย และผ่านการซักได้ถึง 150 ครั้ง ทรงหน้ากากได้รับการออกแบบมาอย่างดี เราจึงเดินหน้าพัฒนาต่อไปด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุด เพื่อเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้าที่ไว้ใจเราที่สุด